ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซีบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน น้ำปลาร้านัวสี่ภาคคู่ขวัญคู่ครัวแซ่บนัวทั่วไทย
สงครามความอร่อยมาสร้างสมรภูมิความอร่อยกันที่ปากน้ำปราณบุรีกันคุณผู้ชม สถานที่ของเราที่ตามหาบรรดานักรบด้านอาหารในครั้งนี้ก็คือ ตลาดสดเทศบาลตำบลปากน้ำปราณและผู้ที่จะมาควบคุมสงครามความอร่อยของเราในครั้งนี้ได้แก่ นักแสดงหล่อหุ่นดีดีกรีแชมป์คุณอาอาณัตพลสิริชุมแสงค่ะ
สวัสดีครับผมอาณัตพลสิริชุมแสงนะครับวันนี้อยู่กับผมกับรายการสงครามความอร่อย ทุกคนจะบอกไว้เลยว่าตอนนี้ผมอยู่ตำบลปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับบรรยากาศดีมากทุกคนลมคลอเบาๆเย็นๆแต่ว่าแดดแรงนิดนึงนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูฝีไม้ลายมือของแม่ครัวที่นี่ที่นี่เขาขึ้นชื่อว่าอาหารเขาสดมากๆเลยทุกคนแต่ที่สำคัญที่สุด แม่ครัวเขาเด็ดมากๆจะเป็นใครบ้างนะฮะ ลองไปรู้จักเขาเลยดีกว่า
เริ่มกันที่ทีมพริกแกงนะคะส่งยอดฝีมืออย่างเจ๊ติ๋มและดรเก๋มาสู้ศึกสงครามความอร่อย ผู้เข้าแข่งขันจากทีมเครื่องเทศค่ะเป็นพี่สุเทพคงคู่มากับพี่แจงจิราพรมาฟาดฟันคู่แข่งด้วยความอร่อยในครั้งนี้ มาเริ่มกันเลยนะคะทีมเครื่องเทศค่ะเป็นการจับมือของพี่สุเทพและพี่แจงสองชายหญิงผู้กว้างขวางแห่งปากน้ำปราดความชำนาญในการเลือกซื้อวัตถุดิบและวันนี้จะซื้ออะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้จะมาซื้อจะทำผัดฉ่าทะเลนะคะ จะซื้อกุ้งซื้อหมึกนะคะ แล้วก็ซื้อผักสำหรับ ทำผัดฉ่าทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู หมึกกับกุ้งกันนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะมีกุ้งนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกค่ะ วันนี้ทำผัดฉ่าทะเลนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อผักนะคะ แล้วก็ซื้อเครื่องแกงนะคะสำหรับทำผัดฉ่านะคะ
ต่อกันที่ทีมพริกแกงนะคะ ใช้ฝีมือและก็ประสบการณ์แถมดีกรีความเป็นด็อกเตอร์ของดรเก๋จะใช้ความรู้มาซื้อวัตถุดิบต่างๆ อย่างตั้งใจเพื่อปรุงเมนูให้ถูกใจคณะกรรมการได้หรือไม่นั้นไปติดตามชมกันค่ะ
ดูกุ้ง ซื้อกุ้งหน่อยค่ะ
เมนูนี้ใช้อะไรบ้างครับผม
ใช้กุ้งค่ะ กุ้งสดๆ เดี๋ยวขอเลือกกุ้งก่อนค่ะ
เอาไปทำเมนูอะไรครับ
ยำชะครามกุ้งสดค่ะ
วิธีการเลือกกุ้งเลือกยังไงครับ
ก็ดูตัว ใสๆค่ะ แล้วก็ หัวไม่หลุดค่ะ
ได้กุ้งแล้วจะไปซื้ออะไรต่อครับผม
ก็เดี๋ยวไปซื้อผักต่อค่ะ
ซื้อผักมาค่ะ ขอตะกร้าดึงใบ วันนี้จะผัดฉ่าทะเล พี่เทพ วันนี้เราก็ใช้กระชายซอยนะคะ แล้วก็มีเม็ดพริกไทยนะคะ กะเพราค่ะ เอาพี่ควรช่างเลยค่ะ อันนี้เครื่องผัดฉ่านะคะ ใส่ตะกร้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเลย เท่าไหร่พี่ควร25 บาท โอเคค่ะ อ๋อ อันนี้ของเราครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำผัดฉ่าทะเลกันนะคะ ค่ะ
พี่กรณ์ขอซื้อผักหน่อยค่ะ
เมนูนี้ใช้อะไรบ้างครับผมพี่เก๋ครับ
ก็ใช้มะเขือเทศหอมใหญ่ ผักชีล้อมแล้วก็มะนาวค่ะ แล้วก็พริกสด ขอพริกสด
สดถุงนึงพริกสดนะ 40 50 60 75 บาททั้งหมด
ค่ะ
ค่ะใส่ตะกร้าเลยค่ะลดร้อน
ค่ะขอบคุณได้ของครบแล้วค่ะ
ไปทำค่ะ
เราไปทำเมนูอร่อยๆกันค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะเห็นทั้งสองทีมแล้วตั้งใจมากๆในการจ่ายตลาดนะครับผม ทุกคนครับในเมื่อมันเป็นการแข่งขันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องมีกรรมการ นะฮะเราไปทำความรู้จักกับคณะกรรมการของเราเลยดีกว่าว่าจะเป็นใครบ้างครับ
และการแข่งขันในวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากกรรมการจากเทศบาลตำบลปากน้ำปราณร่วมการตัดสินค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับและทั้งสองทีมนะครับก็ซื้อวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหผมดูแล้วว่ามันต้องแซ่บแน่ๆเลยนะครับผม และจะเป็นเมนูอะไรนั้นรอติดตามกันช่วงหน้าครับ อ๋อยำใบชะครามเอาผมก็เพิ่งได้ยินนะครับตอนนู้นเขามีผัดพริกแกงมาสู้กับวัด อ๋อเป็นอาหารพื้นบ้านเป็นทีเด็ดเลยนะครับผมเป็น signature พื้นบ้านเลย
สงครามความอร่อย Delish War.
ของไหว้ตรุษจีน ครบที่เดียวที่บิ๊กซีสั่งก่อนเฮงก่อน ของไหว้คุณภาพเริ่มต้นเพียงชุดละ 128 บาท ขนมไหว้ผลไม้มงคล ราคาประหยัดรีบจองเลยที่สาขา หรือแค่ไลน์มา โทรมา แล้วรอรับของสดใหม่ตามนัดถึง 11 กุมภาพันธ์นี้ที่บิ๊กซี
น้ำจิ้มสุกี้สุรีสุรีจิ้มได้จิ้มดีสุรีสุรีอร่อยเพิ่มทันใจกินสุกี้เมื่อไรให้นึกถึงสุรีสุรีชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม
นี่เป็นเพียงโครงการเล็กๆ ที่เกิดขึ้นเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว โครงการเล็กๆ ที่ยังคงมุ่งมั่น ผลิตนมดีที่มีคุณภาพ เพื่อคนไทยทุกคน นมหนองโพ นมโคแท้ๆ 100%
ฟรีแลนซ์ ฟรีแดนซ์ เลี้ยงบอล เลี้ยงบอนไซส่วนตัว ส่วนรวม จัดจ้าน จัดจาน กับชีวิตที่เปลี่ยนไป ความเป็นเพื่อนไม่เคยเปลี่ยน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
เบลล่า confirm ค่ะ ว่าแว่นท็อปเจริญ มีแว่นตาคุณภาพดี ถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ ถูกลงกว่าเดิม ถูกถูกถูกเรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจริญค่ะ
ขอต้อนรับสู่โลกอัจฉริยะกับอิชิตัน 5G
อิชิตัน อยากได้กาแล็กซี่ที่พับได้อ่ะ Galaxy 342 โห Oh my god
เอ้า อิชิตัน ขอคู่บิ๊กแมตช์
ของมาเนี่ยมาเนี่ยทันนะครับ
เน็ตหมด อิชิตันเติมเน็ต
อิชิตัน สุขปังทุกฝา กับรหัสอัจฉริยะ ให้คุณลุ้นเป็นเจ้าของ Galaxy C42 5G ค่ายไหนก็มีสิทธิ์ลุ้นทุกสัปดาห์ รวม 50 เครื่อง และลุ้นดู True Premier League อีก 100 แพ็กเกจ พิเศษเฉพาะลูกค้า True Move H ได้เลยไม่ต้องลุ้น 5 True Point และเน็ต2 GB แค่สแกน QR ข้างขวด ลงทะเบียน กรอกรหัสใต้ฝา สุขปังทุกฝากับรหัสอัจฉริยะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2564
ไม่ต้องมีพลังวิเศษ แค่อยู่บ้าน ก็สั่งของกินของใช้ผ่านฟู้ดแพนด้าได้แล้ว พร้อมรับดีลมหาเฮง ลดสูงสุด 50%วันนี้ถึง 2 มีนาคม 2564
ปกป้องคนที่คุณรัก ปกป้องไว้ได้เสมอ ด้วยเดตตอลผลิตภัณฑ์แอนตี้แบคทีเรีย ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก
กองปราบสนธิกำลังตำรวจสุรินทร์ทลายโกดังในพื้นที่อำเภอจอมพระยึดตู้สล็อตกว่า 300 เครื่องเร่งหาเจ้าของ พุ่งไม่หยุดสมุทรสาครติดเชื้อโควิดรายใหม่ 883 รายยังจัดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด EU อนุมัติวัคซีนต้านโควิดแอสตราเซเนกาแล้วหลังเกิดความขัดแย้งอย่างหนัก ติดตามได้ใน TNN ข่าวเที่ยง 11:30 น.ถึง 13 น.
ใหม่โปรตีเน็กซ์เครื่องดื่มสูตรโปรตีนสูง แคลเซียมและธาตุเหล็กสูง ไลฟ์สไตล์ active สนุกทุกวัน ใหม่โปรตีเน็กซ์
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาประกาศสงครามความอร่อยกันแล้วนะครับ ผมฟังพริกแกงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เครื่องเทศพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วประกาศสงครามณบัดนี้ครับ
และเมนูที่ทีมเครื่องเทศนำมาประหัตประหารคู่ต่อสู้ก็คือผัดฉ่าทะเลอันแสนร้อนแรงด้วยเครื่องเทศและอาหารทะเลที่ใส่มาแบบไม่ยั้งส่วนทีมพริกแกงก็นำเมนูยำใบชะครามกุ้งสดของพื้นถิ่นของทะเลย่านนี้มาตั้งรับในศึกค่ะ
โอเคนะครับถามทีมเครื่องเทศก่อนเลยนะครับ วันนี้เราเตรียมเมนูอะไรมาสู้กับเขาครับ
อ๋อวันนี้มีผัดฉ่าทะเลนะคะ
ผัดฉ่าทะเลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกครับมีเมนูเดียวใช่ไหมฮะ
อีกมีเมนูเดียวค่ะวันนี้ค่ะ
อ๋อเมนูเดียวนะครับ ผมประกอบด้วยนะครับคุณทีมเครื่องเทศครับ
ขอเครื่องเทศนะคะวันนี้ก็จะมีกุ้งนะคะแล้วก็มีปลาหมึกนะคะ
ฮะ อ่าฮะ สดๆเลยนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะเครื่องแล้วก็มีเครื่องเทศมีใบกะเพรานะคะ
ใบกะเพราด้วย
ค่ะมีใบมะกรูดค่ะมีพริก
ใบมะกรูด พริก
แดงนะคะแล้วก็มีกระชายซอยใช่ค่ะแล้วก็มีมะเขือพวงนะคะแล้วก็มีเม็ดพริกไทยค่ะเพิ่มความแซ่บนะคะ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะผัดฉ่านะ นี่ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
พริกไทยสด
ค่ะแล้วขาดไม่ได้นะคะก็คือน้ำนัวสีผ้านะคะเราเติมลงไปเพื่อความอร่อยนะคะ
นะ ครับผมสู้ๆนะครับผม
ค่ะค่ะ
มาทางพริกแกงกันบ้างนะวันนี้เราเอาเมนูอะไรมาสู้กับเขาครับ
ค่ะ วันนี้มียำใบชะครามกุ้งสดค่ะ
เอายำใบชะคราม
ใช่
ผมก็เพิ่งได้ยินนะครับตอนนู้นเขามีผัดพริกแกงมาสู้กัน
เป็น อันนี้เป็นผักพื้นบ้านค่ะ
อ๋อเป็นอาหารพื้นบ้านเป็นทีเด็ดเลยนะครับผมเป็น signature พื้นบ้านเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใบชะคราม
ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อผมขอดูหน่อยนะฮะ
มีรสชาติเค็มๆหน่อยๆค่ะ
อ๋ออันนี้ชิมได้ไหมฮะ
ชิมได้ค่ะ
รสชาติเขาแบบ
เค็มๆนิดๆค่ะ
มีเอกลักษณ์ในตัวมาก
ใช่ค่ะ
ต้านมะเร็งด้วยนะคะ
ต้านมะเร็งด้วยอ๋ออันนี้มีประโยชน์ต้านมะเร็งด้วยนะครับผม คิดว่าจะชนะฝั่งหนูได้ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
แน่นอนนะครับโอเคยังไงก็สู้ๆครับ
ใช่
โอเคครับเรามาสอบถามท่านคณะกรรมการก่อนดีกว่าครับว่าเราจะมีการเกณฑ์การตัดสินเนี่ยยังไงบ้างครับ
ครับก็ ความกลมกล่อมแล้วก็ความอร่อยครับทีมไหนที่อร่อยแล้วก็จะให้ทีมนั้นเป็นผู้ชนะครับ
อ๋อแน่นอนครับแล้วดูจากฝีไม้ลายมือเนี่ยท่านคณะกรรมการคิดว่า ทีมไหนได้เปรียบเสียเปรียบครับ
ครับทีมพริกแกงก็น่าจะได้เปรียบครับเพราะว่าดูจาก แม่ครัวแล้วน่าจะได้เปรียบมากครับ
คุณป้าเขาแซ่บนี่นะฮะ เป็นไงฮะสองทีมนี้ฝีไม้ลายมือนี่กินกันลงไหมฮะ
กินกันลงค่ะดูว่าใช้ได้เลยค่ะ เครื่องเทศก็
เยี่ยมเลยแน่นเลยนะ แน่นเอียดเลยนะเครื่องเทศนะครับไม่ต้องสืบเลยนะฮะ ฮะวัตถุดิบเนี่ยก็สดใหม่แน่นอนเพราะว่าปราณบุรีนี่อยู่ใกล้ทะเลมากๆนะครับผมโอเคครับไปชมกันนะ
และเมนูของทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทีมไหนจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ก็อยู่ที่คณะกรรมการท่านจะเป็นผู้ตัดสินนะคะ
และตอนนี้นะครับทั้งสองเมนูก็อยู่ตรงหน้าคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและต่อไปฮะ คณะกรรมการเชิญชิมได้เลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ท่านคณะกรรมการก็ชิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาประกาศสงครามความอร่อย ใครเป็นผู้ชนะเชิญคณะกรรมการเลือกเลยครับ และผู้ชนะได้แก่ทีมพริกแกงครับ
และผู้ชนะได้แก่ ทีมพริกแกง โอ้โห ใช้ความสามารถในการเอาชนะไปได้ในศึกแข่งขันครั้งนี้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เพราะว่าอาหารทะเลของปากน้ำปราณนี้สดทุกรายการเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทศต่างๆเครื่องแกงก็ เข้มข้นนะครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าเกิดแวะผ่านมาก็เชิญมาเที่ยวที่ปากน้ำปราณนะครับของเรามีอาหารทะเลสดแล้วก็ที่สำคัญก็มีดึกหมึกแดดเดียวนะครับที่ขึ้นชื่ออร่อยที่สุดในโลกครับขอเชิญชวนครับผม
โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมพริกแกงด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ทำอร่อยจริงๆนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ก็ไม่แพ้กันทำอร่อยเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เราแพ้ไปไม่เป็นไร โอกาสหน้าคราวหน้าเนี่ยผมจัดแมตช์แก้มือให้ใหม่แน่นอน
ค่ะ
นะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเทศบาลตำบลปากน้ำปราณนะครับบ้านพักโชคอารีปากน้ำปราณนะครับโรงแรมปัตตาเวียปราณบุรีครับโรงแรมปาล์มบีชปราณบุรีครับและสำหรับวันนี้นะครับผมอาณัฐพลครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับสงครามความอร่อยครับเจอกันใหม่ครับผม
สงครามความอร่อย Delish War.
<laughs>
Movie World หนังดังรอบโลก รายการต่อไปพบกับภาพยนตร์เรื่อง สมรภูมิคลั่ง 120 ชั่วโมง ใน Movie World หนังดังรอบโลก